สวัสดีครับ อันนี้เป็นมะนาวคาเวียร์นะครับ สายพันธุ์เลดแชมเปญนะครับ นี่ วันนี้มาคนเดียวก็เลย ถ่ายได้ไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะให้ดูว่า อันนี้เป็นผลงานของ ต้นนี้ครับ ต้นเดียวนะครับ น่าจะได้ กิโลกว่าๆนะครับ บางท่านถามว่าต้นหนึ่งผลผลิตได้เท่าไหร่นะครับ มา ต้นเนี้ยรอบเนี้ย ได้โลกว่าแล้ว แล้วก็คือยังเก็บไม่หมดเลยนะครับ ยังมีอีกเยอะเลย นะครับ แล้วเขาก็จะมีดอกเล็กๆอีกนะครับ ซึ่ง ถ้าติดผลแล้วนะครับ ก็จะ ให้ผลผลิตไปเรื่อยๆนะครับ ติดผลตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์เลดแชมเปญนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ปลูกง่ายโตดีโตเร็วนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักมาได้นะครับ ใครอยากปลูกนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับ ตั้งแต่ปลูกจนเก็บผลผลิตเลยนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ